นอนคนเดียวคุณนอนอยู่กับใคร สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมจะมาอัปเดตละครบู๊ของอาฉลองภักดีวิจิตรนะครับผมเป็นเรื่องใหม่นะครับที่กำลังเปิดกล้องเลยนะปัจจุบันนะครับที่พูดถึงว่าอาหลองเนี่ยจะทำเรื่องไหนกันแน่นะครับผมก็บอกเลยวันนี้พิสูจน์แล้วนะครับผมออกมาเป็นเรื่องมังกรเจ้าพระยานั่นเองเพราะว่ามังกรเจ้าพระยาเนี่ยได้วางแผนไว้ว่าจะทำตั้งแต่พี่เอกให้สัมภาษณ์ไปแล้วนะครับก็ มีกระแสแล้วก็มีข่าวออกมาว่าพระเอกเนี่ยวางตัวไว้แล้วว่าเป็นพี่เอกรังสิโรจน์แล้วก็จินจินนะนะครับอ่ะก็ประมาณนั้นที่เคยมาพูดถึงนะครับวันนี้มาอัปเดตกันละกันหลังจากที่ละครที่กำลัง on air อยู่ของอาหลองนะครับผมนั่นคือเรื่องพ่อตาปืนโตภาค2นั่นเองหลานข้าใครอย่าแตะเนี่ยเรตติ้งดีมากๆเลยนะครับผมอาหลองเนี่ยก็เลยแบบโอ้โหต่อเนื่องกันเลยนะเพราะว่าเพิ่งเปิดกล้องวันนี้วันแรกครับ มีคนตอนแรกผมไม่รู้เหมือนกันไปเจอกระทู้ใน pantip นะครับกระทู้ใน pantip เนี่ยเขาลงไว้ว่าเปิดกล้องมังกรเจ้าพระยาวันแรกนะครับก็เลยเข้ามาดูโอ้โหจริงนะครับแต่ว่ายังไม่มีพระนางเข้าฉากในวันนี้นะครับเราก็จะได้เห็นนักแสดงในบางส่วนนะครับผมยังไม่รู้ว่าจริงๆแล้วนางเอกอ่ะเป็นใครนะฮะ เราจะมาดูกันว่านักแสดงที่ได้เห็นในวันนี้มีใครกันบ้างนะครับในภาพก็จะเห็นอาพงษนาถนะครับผมแล้วก็มีเจจินไตนะครับแล้วก็จะเห็นเป็นนักแสดงที่แบบชอบเล่นเป็นตัวร้ายของอาหลองเนี่ยนะหลายๆคนนะครับแล้วก็จะเห็นจะมีนักแสดงหญิงคนนึงครับที่ชื่อปอไหมนะครับผมปอไหมเนี่ยเขาจะเคยเห็นผลงานบู๊ในละครบู๊ละเพราะว่าที่เล่นไปเมื่อคืนนั่นเองนั่นคือเรื่องเจ้าสมิงนะครับที่เขารับบทเป็นน้องของทัพทีมนั่นเองนะครับเป็นน้องของนางเอกแต่ว่าจะเล่นแบบออกร้ายๆหน่อยนะครับในเรื่องเจ้าสมิงนะอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องนึงที่ได้มาเล่นละครบูนะครับก็เดี๋ยวไปอ่านคอมเมนต์หน่อยละกันเพราะว่ายืมรูปเข้ามานะครับผมใน IG นะไปเจอแฮชแท็กมังกรเจ้าพระยาใน IG ของปอใหม่นะครับเขาบอกว่าบทบาทใหม่กับดารินีนะครับผมเปิดกล้องวันแรกมังกรเจ้าพระยา แล้วก็มีคนนะครับผมคอมเมนต์ถามว่าแบบว่าจะได้ดูเมื่อไหร่อะไรอย่างนี้เขาบอกว่าวันนี้เพิ่งถ่ายคิวแรกเองนะครับวันนี้เป็นวันแรกเลยที่เปิดกล้องนะครับผมแล้วก็ถ่ายคิวแรกเลยเป็นคิวแรกของละครเลยนะครับแต่ว่ายังไม่เห็นตัวพระนางนะก็เห็นแบบว่าพวกเมคอัพนะครับผมพวกแบบว่านักแต่งหน้าช่างแต่งหน้าน่ะถ่ายคู่กับนักแสดงแล้วก็ลงกันนะยังมีข่าวมาอัปเดตตัวละครบ้างบางส่วนนะครับผมก็จะมีเจจินไตรด้วยนะครับในเรื่องนี้นะแต่ว่าพระเอกของเรานะครับผมไปดูจากข้อมูลวิกิพีเดียแล้วนะครับว่าใครรับบทเป็นใครในเรื่องนะครับผมพี่เอกรังสิโรจน์เนี่ยก็รับบทเป็นคมครับส่วนจินจินนะเนี่ยรับบทเป็นไม้ครับซึ่งเป็นพระเอกทั้งคู่นะฮะ จริงๆวันนี้ไม่ได้มีอะไรเลยแค่มาอัปเดตตัวแสดงบางส่วนนะครับแล้วก็มาบอกว่าวันนี้มังกรเจ้าพระยาเปิดกล้องแล้วนะเป็นวันแรกนะครับผมเกี่ยวกับเรื่องมังกรเจ้าพระยานะครับเป็นอีกเรื่องนึงที่น่าติดตามนะเพราะว่าในเวอร์ชั่นเก่านะครับผมเวอร์ชั่นภาพยนตร์เนี่ยเป็นแบบว่าโอ้โห บู๊กันสนั่นแล้วก็มีถึง2ภาคด้วยกันนะครับภาค2นั่นก็คือเรื่องสุดขีดมังกรเจ้าพระยานั่นเองภาคนั้นรู้สึกว่าจะเปลี่ยนพระเอกนะครับผมเอาพระเอกคนใหม่เข้ามาเป็นพี่วิลลี่นะฮะพี่วิลลี่แม็กอินทอชนั่นนะมาเป็นพระเอกนะครับในเรื่องมังกรสุดขีดเจ้าพระยาภาค2นะอันนั้นก็เป็นอีกเรื่องนึงแต่ว่าไม่รู้ว่าเวอร์ชั่นของที่เอามารีเมคเนี่ยเราจะได้ดูภาค2กันไหมนะครับแต่ว่าเราต้องดูภาคแรกกันก่อนละกันภาคแรกเนี่ยเราได้จะดูน่าจะได้ดูภายในปีนี้แหละถ้าเร็วเนี่ยน่าจะได้ดูในปีนี้นะครับแต่ว่าถ้าอย่างช้าอาจจะปลายปีนะเหมือนเรื่องนี่ไงเหมือนเรื่องพ่อตาปืนโตภาค2อ่ะโหถ่ายทั้งปีเลยนะครับผมแล้วก็ได้ดูกันปลายปีแต่ก็ไม่พ้นปีนะเพราะว่าปกติอาหลองเนี่ยเขาจะทำหนังลงของทางช่อง7เนี่ยทุกๆปีไม่เคยขาดนะครับแม้สักปีเดียวนะครับแต่ว่าปีที่แล้วเนี่ยก็ช้าหน่อยคือแบบมาลงปลายปีเลยปีนี้ก็ไม่รู้ว่าจะได้ดูกันทันปีนี้ไหมนะครับเราก็ต้องมาลุ้นกันนะครับแล้วก็มีแผนอีก2เรื่องที่อาหลองเคยพูดไว้ก็จะเป็นเรื่องตามล่า 20,000 ไมล์ครับแล้วก็เรื่องป้นลอยฟ้าครับผมแล้วก็มีอังกอร์ภาค3ด้วยที่กระแสแว่วๆมาว่าจะทำนะครับอ่ะวันนี้ไม่มีอะไรครับผมมาอัปเดตเรื่องละครเจ้ามังกรเจ้าพระยาที่เปิดกล้องแล้วเรียบร้อยก็ติดตามชมแล้วกันนะครับผมเราจะได้ดูหนังบู๊ที่แบบว่าบู๊กันสุดๆเลยนะฮะของอาหลองอีกเรื่องนึงนะครับผมเรื่องนี้น่าจะเป็นละครดึกแหละเป็นละคร ตอนคืนนะครับไม่น่าจะเป็นละครเย็นเพราะว่าน่าจะฟอร์มแบบฟอร์มใหญ่กว่าเรื่องพ่อตาปืนโตหน่อยนะครับเพราะว่าพระเอกก็จินจินนะแล้วก็พี่เอกรังสิโรจน์นั่นเองต้องดูว่าตัวนางเอกเนี่ยเป็นใครนะครับผมไม่แน่นะครับผมอาหลองเนี่ยชอบเอานางเอกใหม่ไม่แน่ว่าปอใหม่นี่อาจจะได้เป็นนางเอกหรือเปล่าแต่อาจจะไม่ใช่เพราะว่าในบทนี้เขาบอกว่ากับดารินีกับ character ที่แบบว่าตื่นเต้นอะไรอย่างงี้เขาไม่ได้บอกว่าเขาเป็นนางเอกอะไรอย่างงี้นะแต่ว่าก็ไม่แน่เพราะว่าอาหลองเนี่ยชอบเอานักแสดงใหม่ๆมาเป็นนางเอกนะครับชอบปั้นเด็กใหม่นั่นเองนะครับโอเควันนี้ก็มาอัปเดตกันแค่นี้นะครับขอบคุณทุกคนมากที่เข้ามารับชมรับฟังด้วยแล้วกันถ้าข้อมูลตรงไหนผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ในที่นี้ด้วยกันนะครับผมขอบคุณทุกคนมากนะครับที่มาเข้ามานะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปนะครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยแล้วกันนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ
แต่ใครจะเข้าใจ มีแค่เราที่เข้าใจ ว่าเรารักกันมากเท่าไร แค่นี้ก็พอ มีผู้คนมากมายต้องการคำตอบ ซึ่งฉันไม่เข้าใจและไม่เคยบอก ที่ถามว่าเธอและฉันจะรักกันจริงหรือฝันอยากจะรู้ว่าฉันและเธอเป็นอย่างไร เธอคงเป็นเหมือนกันต้องเจอคนที่หวังดีมันก็คงต้องมีที่ใครจะถามเธอมันก็มีเหตุผล ที่เราสองคนบอกใครไม่ได้ว่าเรานั้นคบกันอย่างไร หนึ่งคำถามโอ้ ที่ใครก็คงจะไม่เข้าใจว่าเรารักกันมากเท่าไรเรารักกันมากขึ้นหรือเปล่าหรือจริงๆเราเป็นแค่เพื่อนกัน ว้าว ไม่มีใครรู้ มีแค่เราที่รู้ว่ารักหรือเปล่า มันไม่ใช่เรื่องใหญ่ มันแค่เป็นเรื่องของเรามีเธอและฉันที่รู้และเข้าใจ ไม่ว่าใครจะมอง ว่าเราทั้งสองนั้นคงไปไม่ได้ไกลแต่ใครจะเข้าใจ มีแค่เราที่เข้าใจว่าเรารักและกันมากเท่าไร แค่นี้ก็พอ ไม่มีใครรู้ มีแค่เราที่รู้ว่ารักหรือเปล่า มันไม่ใช่เรื่องใหญ่ มันแค่เป็นเรื่องของเรามีเธอและฉันที่รู้และเข้าใจ ไม่ว่าใครจะมอง ว่าเราทั้งสองนั้นคงไปไม่ได้ไกลแต่ใครจะเข้าใจ มีแค่เราที่เข้าใจว่าเรารักและกันมากเท่าไร แค่นี้ก็พอ